หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารสังกัดกรมทหารราบที่ 6 ซึ่งออกลาดตระเวนได้เหยียบกับระเบิดที่บริเวณเนิน481ช่องบกชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ส่งผลให้พลทหารธนพัฒน์หุยวันได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดที่บริเวณขาด้านซ้ายก่อนมีการถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งต่อมาแพทย์ได้แจ้งว่าต้องตัดขาพลทหารธนพัฒน์เพื่อรักษาเนื้อเยื่อในส่วนที่ไม่ได้รับความเสียหายผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เยี่ยมเยียนให้กำลังใจพลทหารธนพัฒน์ก่อนเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าช่วงเกิดเหตุตนและเพื่อนทหารซึ่งกลับจากลาดตระเวนที่ช่องบกเพื่อเดินกลับฐานปฏิบัติการตามปกติปรากฏว่าเมื่อเดินเข้าใกล้ต้นพญาสัตบรรณตนเหยียบกับระเบิดจากนั้นรู้สึกร้อนเป็นไฟที่ขาเมื่อก้มลงไปดูก็พบว่าข้อขาของตนเองนั้นขาดส่วนเพื่อนทหารยศจ่าสลบอยู่ใกล้กันตนจึงเข้าไปปลุกเพื่อนเพื่อให้ช่วยลากตนออกจากจุดเกิดเหตุ
คือภารกิจวันนั้นคือแยก ตัววายถึงต้นสัตบรรณเดินลาดตระเวนกลับแต่ผมเป็นคนที่4ช่วงกลางๆแล้วเกือบจะถึงต้นพญาสัตบรรณแล้วผมไปเหยียบก่อนคือชุดช่างเขาตรวจไม่เจอนะ มันน่าจะเป็นพลาสติกทุ่นระเบิดพลาสติกตอนนั้นที่เหยียบนี่ผมมีสติหมดครับมันร้อนลุกมันไฟเลยตรงขาแล้วก็กอดขาตัวเองแล้วก็ตะโกนเรียกแล้วก็ไปปลุกจาเนตกับผู้กอง แล้วก็เรียกให้ผู้กองอุ้มผมออกไป ขานี่เปื่อยหมดเลยส้นเท้าน่ะมันยังเหลือน้อยนิดน่ะก็เลยให้พี่เขาตัดออกเนื้อฝ่าเท้า ส้นเท้าแล้วก็คอมเบตตัดออกเลย ให้มันเกะกะนะครับผมก็บอกว่าโอ้อนาคตผมหมดแล้ว ก็ขอบคุณขวัญและกำลังใจ ทุกคน มันมาด้วยกับภาคภูมิใจและเสียสละ
ขณะที่แม่ของพลทหารธนพัฒน์ก็เล่าว่าทราบข่าวว่าลูกชายเหยียบกับระเบิดตอนช่วงบ่าย 2ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกตกใจมากเข่าอ่อนทำอะไรไม่ถูกเมื่อได้คุยกับลูกชายก็รู้สึกดีใจที่ลูกชายใจสู้ลูกชายตั้งใจสมัครเป็นทหารเพราะอยากปกป้องรักษาประเทศชาติตอนนี้ตนก็ได้รับกำลังใจจากญาติเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนชาวไทยทำให้ตนรู้สึกภูมิใจในตัวลูกเป็นอย่างมากที่ได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติ จากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามสิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์และพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มซึ่งได้รับบาดเจ็บจากแรงอัดกระแทกของระเบิดจนสลบในจุดเกิดเหตุสิบเอกปฏิพัฒน์บอกว่าตนนั้นห้อยตะกรุดคู่เหรียญหลวงพ่อสุพัฒน์มานาน10 ปีแล้วโดยตะกรุดนี้เป็นที่รู้จักกันในหมู่ทหารชายแดนว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่มีประสบการณ์เฉียดตายแต่รอดมาได้ ขณะที่พลทหารณัฐวุฒิบอกว่าตนห้อยพระหลายองค์ แต่พระที่ได้มาล่าสุดในช่วงเช้าของวันเกิดเหตุนั่นก็คือเหรียญสรรพวิชาพหุลมานอธิษฐานจิตเดี่ยว โดยพระเดชพระคุณพระราชวรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งแม่ทัพภาคที่2ได้นำมามอบให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารที่ปกป้องรักษาอธิปไตยตามแนวชายแดน ล่าสุดหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ได้โพสต์ภาพพลทหารธนพัฒน์พร้อมเขียนข้อความว่าเป็นกำลังใจน้องพลทหารธนพัฒน์และเพื่อนทหารอีก2นาย รวมไปถึงครอบครัวนะครับที่ต้องสูญเสียขาเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติไทย อย่าได้หวังในน้ำใจจากผู้นำหรือภาครัฐเลย เพราะไม่มี เพราะเขาอยู่คนละข้างกับเรา จะต้องให้สูญเสียอีกเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ คงจะมีแต่พวกเราพี่น้องทหารที่คอยเป็นกำลังใจและเห็นใจ สุดท้ายกระผมสิบตรีศรรามเทพพิทักษ์ขอเป็นกำลังใจให้ท่านแม่ทัพภาคที่2และกำลังพลทุกนายพ่อแม่พี่น้องทุกครอบครัวที่แนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับ ด้วยความเคารพครับผม ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดข้าคือชายชาติทหารวิญญาณแห่งนักรบไทยศึกนี้หรือศึกไหนหัวใจไม่เคยหวั่นเกรงกระผมสิบตรีศรรามเทพพิทักษ์ขอส่งกำลังใจให้ท่านผู้บังคับบัญชาและกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่และพี่น้องประชาชนทุกครอบครัวตามแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาที่เหตุการณ์กำลังคงเข้มขึ้นครับด้วยความเคารพครับไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ทหารพระราชาเป็นทหารแล้วได้อะไรมากกว่าที่คิด